สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวรองพื้น The Cream Foundation จาก suqqu กระปุกนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาทาออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
เริ่มกันเลยนะครับ รองพื้นกระปุกนี้ของ suqqu เนี่ยจริงๆแล้วเป็นรุ่นที่เขาเนี่ยเคยออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขามีการเพิ่มเฉดสีใหม่ออกมานะ แล้วก็มีformula ที่แตกต่างจากรองพื้นรุ่น The Liquid Foundation ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ กระปุกนี้นะครับชื่อเต็มๆของเขาก็คือ suqqu the Cream Foundation ครับ ราคาจะอยู่ที่กระปุกละ 3,800 บาทเท่ากันกับรุ่น The Liquid นะครับ แล้วก็มีปริมาณ 30 กรัมครับ packaging ของเขานะครับเป็นรุ่นกระปุกแบบนี้นะ มีความทนทานเห็นเล็กๆ แบบนี้เนี่ย แต่ว่าเวลาใช้จริงๆเนี่ยคือใช้ทีละนิดเดียวเปิดออกมานะครับเราก็จะเจอกับฝาปิดแบบนี้นะ แล้วก็เป็นตัวรองพื้นข้างในเลยครับ เวลาเราซื้อมานะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวพลาสติก stand แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไม้พายนะ ผมเนี่ยก็จะไม่ทิ้งไอ้เจ้าตัวพลาสติกอันนี้เนี่ยเอาไว้เป็นแบบบ้านพักแบบนี้ให้เขาอยู่บนโต๊ะนะครับ ไม้กับตัวขวดรองพื้นเนี่ยจะได้มีบ้านอยู่นะฮะ เจ้าตัวไม้พายเนี่ยก็คือใช้สำหรับตักครีมออกมานะครับ ซึ่งเวลาปริมาณในการใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำว่าอยู่ที่ประมาณ 2 เมล็ดถั่วเขียวนะครับ เฉดสีที่ผมใช้นะครับคือเบอร์ 125 ซึ่งก็จะเป็นเฉดเดียวกับเจ้าตัว The Liquid Foundation ที่ผมมีขวดนี้ครับ รองพื้นของ suqqu นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 undertone เบอร์ 125 เนี่ยจะเป็น undertone beige นะครับ วิธีการแยกก็คือเขาจะมีหมายเลขนะครับ หมายเลขตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 0 1 แล้วก็ 2 ใช่ไหมซึ่งหมายเลขข้างหน้านะครับก็จะสื่อถึง undertone ของรองพื้นครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเบอร์ 0 เนี่ยจะเป็น undertone เหลืองนะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเบอร์ 1 จะเป็น undertone beige หรือว่าโทนกลางนั่นเองนะ ถ้าขึ้นด้วยเบอร์ 2 แปลว่าเป็น undertone ชมพูครับ แล้วเบอร์ถัดจากนั้นนะก็จะเป็นความสว่างไปจนถึงเบอร์เข้มครับ ผมได้ลองใช้รองพื้น The Cream Foundation กระปุกนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งทั้งกับตัวเองที่มีผิวมันแล้วก็กับคุณแม่ที่มีผิวแห้งนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำ full review ให้ดูกันนะครับ เนื้อ texture ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างข้นนะครับ ให้การปกปิด medium coverage นะครับ สามารถ build ได้นะ ผมตักเอาเจ้าตัวรองพื้นมาประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลงกันที่ผิวให้ดูนะ ต่อมาเป็นคำเคลมนะครับ รองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่า suqqu the most luxurious cream foundation ก็คือเป็นรองพื้นที่มีเนื้อ luxury ดูมีความหรูหราที่สุดของ suqqu สามารถ blend รองพื้นให้เป็นหนึ่งเดียวกับผิวของเรานะ เทคโนโลยีที่เรียกว่า melted glow นะครับ มีส่วนผสมอย่างพวกสารสกัดจากญี่ปุ่นนะครับ 13 ชนิด คล้ายๆกับเจ้าตัว The Liquid Foundation เลย แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเคลมในเรื่องของ melted in glow นะครับ เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของการให้ความ glow เป็น 3 ระยะนะครับ 3 step ของเขาเนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ยก็คือมี top glow middle glow แล้วก็ base glow ครับ ใน stage top glow เนี่ยก็คือความ glow ที่ได้จากการลงรองพื้นไปเลยทันทีนะครับ มาจากพวกน้ำมันที่เป็นส่วนผสมในตัวรองพื้นครับ ในช่วงของ middle glow นะครับ ก็คือตอนที่เนื้อรองพื้นเนี่ยเซ็ตตัวเข้ากับผิวแล้วนะ ก็จะมีความ glow จากประกายไมก้าประกายไข่มุก แล้วก็พวกตัว glow liquid ที่ใส่มาในส่วนผสมของตัวรองพื้นเนี่ยก็จะมอบความ glow กระจ่างที่ดูเล่นแสงครับ แล้วพอผ่านไปนะครับก็จะถึงขั้น base glow ซึ่งขั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่รองพื้นกับผิวของเราเนี่ยผนวกกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว มีน้ำมันจากผิวของเราเนี่ยออกมาผสมกับตัวรองพื้นทำให้มีความ glow ที่ดูเป็นธรรมชาติเล่นแสงสวยครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของนวัตกรรม melted in glow ที่เขาเคลมมากับรองพื้นตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็นการลงครึ่งหน้านะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ข้างที่ยังไม่ได้ทาเนี่ยรอยแดงอะไรต่างๆ ก็ยังจะอยู่ครบนะครับ แล้วก็จะเห็นพวก รูขุมขนต่างๆนะ แต่ว่าข้างที่ลงแล้วเนี่ยก็จะได้ผิวแบบนี้นะครับ ผิวเนี่ยจะมีความ glow ขึ้นมานะครับเขาจะช่วยเบลอพวกรูขุมขนต่างๆ ได้ดี แล้วก็กลบพวกรอยแดงต่างๆ ไปได้ค่อนข้างเยอะ แต่พวกรอยสิวเข้มๆเนี่ยก็ยังเห็น show up ขึ้นมาอยู่นะครับ ลองเปรียบเทียบสองข้างดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งส่วนที่เหลือนะครับ ตอนท้ายนะครับ ถ้าเกิดสมมติรู้สึกว่ารองพื้นอยู่บนผิวมากเกินไป ก็แนะนำว่าให้ใช้ฟองน้ำนะครับ มาดูดซับปริมาณรองพื้นส่วนเกินออกจากผิวไปนะครับ เพื่อความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น พอทาเสร็จทั้งหน้าแล้วนะครับ ก็จะได้ลุค finish แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู before after กันครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาดู wear test กันครับ
พอดีว่าไมค์กล้องผมเสียนะครับ ผมขอพากย์เสียงทับนะฮะ นี่เป็นการ wear test ที่ผ่านมาแล้ว 5 ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยมีความ glow ขึ้นมา ตอนเช้าเนี่ยผมมีการเซตหน้าด้วยแป้งฝุ่นแล้วนะครับ ผิวเนี่ยจะมีความ dewy เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้นะมันอาจจะแบบว่ามีความ glow มากเกินไปเนี่ยก็สามารถซับหน้าระหว่างวันได้นะครับ จากที่ผมส่องดูในกระจกเนี่ยก็ไม่มีการตกร่องหรือว่าเป็นคราบอะไรนะครับในช่วง 5 ชั่วโมงนี้ ต่อมาผ่านมาแล้ว 10 ชั่วโมงนะครับ สภาพผิวตอนนี้เนี่ยจะมีความ glow พอๆกับตอน 5 ชั่วโมงนะ แต่อาจจะมีความ glow เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยบริเวณ T-zone ครับ ตรง T-zone ของผมเนี่ยจะมีความมันใช่ไหมฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่ารองพื้นเนี่ยจะมีการแยกตัวขึ้นมานิดนึงครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มีการซับหน้าเลยนะ เพื่อที่จะให้ดูว่าสภาพผิวจริงๆในการใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นยังไง ตรงข้างจมูกเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีการแยกชั้นขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มีตรงหน้าผากอีกนิดหน่อยครับ แต่ไม่ได้เยอะนะ เห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็แค่เอาทิชชู่นะครับมาซับหน้าออกไป ส่วนตัวเนี่ยผมยังรู้สึกว่าค่อนข้างติดทนนะครับ พอใช้ทิชชู่ซับความมันออกมาแล้วเนี่ยผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ต่อมาเรามาดูความรู้สึกหลังการใช้รองพื้น suqqu the Cream Foundation กระปุกนี้กันครับ ขอเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข้อดีข้อแรกนะครับเป็นรองพื้นที่ทาแล้วผิวสวยมาก คือเขาจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูเนียนขึ้นนะอำพรางพวกรูขุมขนได้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะมอบความ glow ฉ่ำเล่นแสงได้สวยเลยนะ โดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหาผิวในเรื่องของรอยเส้นเล็ก ๆ หรือว่าพวกรูขุมขนกว้างๆ หรือจะเป็นคนที่ผิวแห้งเนี่ยทารองพื้นตัวนี้เนี่ยสวยเลยครับ ข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือเป็นรองพื้นที่ใช้ทีละนิดเดียวเองนะ จะใช้ปริมาณน้อยกว่าการใช้รองพื้นปกติที่เราเคยใช้กันครับ ข้อดีข้อต่อมานะครับก็คือเป็นรองพื้นที่มอบความชุ่มชื้นได้ดีตลอดทั้งวัน ถึงแม้ผมจะเป็นคนที่ผิวมันนะ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นรองพื้นที่ทาออกมาแล้วเนี่ยได้ผิวเนียนสวยจริงๆนะครับเรามาดูถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ เหมือนกับเจ้าตัว The Liquid Foundation เลยนะครับ ก็คือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโหด เสนอราคามาอยู่ที่ 3,800 บาท ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของแบรนด์ suqqu นะ ข้อเสียข้อต่อมาที่ผมรู้สึกเนี่ยก็คือว่า packaging ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานยาก ส่วนตัวเนี่ยผมจะมีรองพื้นที่เป็นขวดหรือเป็นหลอดเนี่ยมากกว่านะ พอมาใช้รองพื้นที่เป็นกระปุกเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแบบจะต้องคอยมาเปิดฝาแล้วมันก็จะเลอะเทอะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเวลาใช้เสร็จก็ต้องปิดไอ้เจ้าจุกนี้กลับคืนไป รองพื้นมันก็จะมาเลอะขอบข้างๆตรงนี้อีก มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยเรียบร้อยนะ อันนี้คือเป็นความ OCD ส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่อะพวกรองพื้นเนื้อครีมที่มีความเข้มข้นให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมักจะมาในรูปแบบนี้กันทั้งนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยก็คงต้องทำใจ ข้อเสียข้อต่อมานะครับผมรู้สึกว่ารองพื้น The Cream Foundation รุ่นนี้ของ suqqu เนี่ย ไม่ค่อยเหมาะกับคนผิวมันนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนผิวมันใช่ไหมคือทาแล้วสวยจริงๆ แต่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดสมมติจะทา everyday เนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยอยู่รอดไปจนถึงทั้งวัน คือเขาว่าติดทนนะ พูดถึงนะเขาไม่ได้เป็นคราบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขามีความชุ่มชื้นสูงมาก แล้วพอมาเจอกับความร้อน แล้วเจอกับน้ำมันบนผิวของเราที่มีออกมาเยอะเนี่ย ก็เลยทำให้รองพื้นกับผิวของเราเนี่ยมันแยกร่างออกมาจากกันนะครับ วิธีการแก้คือต้องแบบต้องเช็ดเช็ดซับซับออกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผิวมันเนี่ยผมว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการทาออกอีเวนต์มากกว่านะ ไม่ได้แบบว่าทาทุกๆวันไปใช้ชีวิตสมบุกสมบันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่านะครับตัว The Cream Foundation เนี่ยทาคนที่ผิวแห้ง โดยเฉพาะคนที่มี texture บนผิวไม่ว่าจะเป็น fine lines ผิวไม่เรียบอะไรอย่างนี้เนี่ยทาออกมาแล้วนะ สวยมากๆ คือทากับผิวคุณแม่นะครับรู้สึกว่าผิวมันดูฟูขึ้นมานะครับรองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาคิดค้นมาแล้วว่าเหมาะกับคนผิวแห้ง โดยเฉพาะผมว่า target เขาน่าจะไปกับคนที่มีอายุนิดนึงเนี่ยพอลงกับผิวคุณแม่แล้วรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างว้าวนะ ข้อเสียข้อต่อมาที่ผมรู้สึกก็คือว่าสีของเขาเนี่ยจะมีความ drop ลงเล็กน้อยนะครับคือผมรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยพอเราทาไปบนผิวแล้วใช่ไหมครับสักพักหนึ่งพอเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะมีความสีเข้มกว่าตอนแรกที่เราลงเล็กน้อย นิดเดียวจริงๆไม่ได้เยอะมาก ถึงแม้ว่า undertone อันนี้เนี่ยจะเป็น undertone beige แต่ก็ยังติดเหลืองอยู่นิดหน่อยนะครับรองพื้นรุ่นนี้ติดแมสไหมติดแมสเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ติดเยอะมากนะคือต้องเข้าใจว่าพอรองพื้นที่มีความชุ่มชื้นบวกกับเหงื่อหรือว่าความมันบนใบหน้าพอเราใส่แมสมาเนี่ยมันก็ต้องติดแมสเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่คือเขาก็ไม่ได้ติดเยอะจนน่าเกลียดนะก็เป็นอะไรที่รับได้อยู่ครับถ้าใครกังวลในเรื่องนั้นก็แนะนำว่าให้ฉีดเป็นพวก fixing spray อีกทีหนึ่งนะครับให้ล็อกให้อยู่กับหน้าเลยครับสรุปนะครับสำหรับรองพื้น The Cream Foundation กระปุกนี้ของ suqqu นะครับเหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับคนที่กำลังมองหารองพื้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับสายผิว glow เนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับคือถ้าเกิดว่าสภาพผิวของเราเนี่ยเป็นคนผิวแห้งตัวนี้เนี่ยคือผมแนะนำเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิวมันเนี่ยผมแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับการทาออกอีเวนต์ออกโอกาสสำคัญมากกว่านะถ้าเกิดทาในทุกๆวันเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับผิวมันผมแนะนำเป็นตัว The Liquid Foundation ตัวนี้ดีกว่านะจะทาแล้วติดทนแล้วก็คุมความมันได้ดีผิวสวยเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ glow เท่ากับรุ่น The Cream นะหรือว่าใครที่กำลังมองหารองพื้นดีๆตัวหนึ่งที่จะซื้อให้เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ ผมว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆตอบโจทย์สุดๆแต่ว่าให้เลือกสีดีๆนะก็คือพาคุณแม่ไปเลือกก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าสีผิวใกล้เคียงกับคุณแม่อย่างของผมนะก็จะใกล้ๆกันนะก็เอาผิวตัวเองลองเปรียบเทียบก็ได้ แต่อาจจะเลือกให้สว่างนิดนึงเพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยเขาจะชอบผิวที่มีความสว่าง bright ขึ้นมา1 step กับผิวจริงนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับนิดนึงถ้าถามผมนะครับสรุป2ตัวนี้เนี่ยผมชอบตัวไหนมากกว่า ผมว่าผมเหมาะกับตัว The Liquid Foundation มากกว่า ก็คือจริงๆอะคำตอบมันค่อนข้างง่ายนะ ถ้าเกิดว่าคุณผิวแห้งคุณก็เลือก The Cream ถ้าเกิดคุณผิวมันคุณก็เลือก The Liquid ครับ และนี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมดของ The Cream Foundation จาก suqqu กระปุกนี้นะครับ ผมหวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองพื้นรุ่นนี้ของ suqqu ให้กับเพื่อนๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย จะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับ โดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นมากกว่านะ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วิดีโอนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย